สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมาดู เซียนเซียนหว่านปลากันนะครับ นี่ครับ อยู่ที่หนองมะเขือครับ ดูครับ นี่เราก็จะจะถ่ายให้ดูเลยครับ นี่ครับ คน มีแต่นักล่าทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ ไม่ธรรมดาครับ นี่ครับ เยอะมากครับผม รอบสระเลยครับ นี่ครับเซียนทั้งหลายครับ นี่ครับผม ดูครับผม นะครับ เซียนกำลังหาครับผม นี่มาดูครับเซียนครับผม นี่เซียนหวานปลาเต็มไปหมดเลยครับครับ นี่ครับผม นี่ครับผมมาดูเลยครับผม มาดูใครจะได้ตัวละสิบโลนะครับผมตัวละสิบโลครับ มีรางวัลครับผม นี่ครับมีรางวัลครับ มาดูกันครับผมมาดูกันครับผม นี่ดูครับ นี่เซียนตัวเล็กนี่ครับผม ไม่ธรรมดาครับนี่ครับ นี่ครับผมดูกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับดูกันเลยครับ ดูกันให้เต็มๆเลยครับเซียนหวานปลาของเราวันนี้ครับ นี่ครับผม นี่ครับ มาดูใครจะได้ปลาตัวโตครับผม มาดูครับ มาดูก่อนครับว่าจะมีปลาขนาดไหนครับ นี่ครับ นี่ครับมาดูเลยครับ จะได้เห็นเห็นกันไปเลยครับว่าปลาเยอะขนาดไหนครับ นี่ครับ เซียนทั่วสารทิศครับนู่นครับ แน่นไปหมดครับรอบสระเลยครับ ดูกันครับดูกันครับผม ดูครับผม ดูว่าได้ไหมครับ ดูกันครับ ดูนะครับผม นี่ครับใครจะได้ตัวสิบโลครับผมรอดูครับตัวละสิบโลครับผม นี่ครับ นี่ อันนี้หว่านขอบสระครับ นี่ครับในสระครับผม เป็นไงครับ เยอะแยะมากมายครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับผม รอบข้างก็มีรอบหน้าก็มีครับ ดูเลยครับ นี่ครับ เอาละครับผมหวานใหญ่แล้วครับด้วยเสียงเพลงครับ นี่ครับดูกันนะครับ นี่ครับ โอเคครับพอหอมปากหอมคอครับนี่ครับ โอ้ยไม่ธรรมดาครับผม นี่ครับวางกันใหญ่เลยครับ โอเคครับผมสำหรับการลงปลาวันนี้ น่าจะมีผู้โชคดีได้ตัวละสิบโลอยู่นะครับผม นี่ครับดูครับ นี่ครับดูเซียน นี่ครับปลาถือขึ้นมานะครับเซียนครับ นี่ครับเซียนปลาครับเห็นไหมครับ นี่ครับสวัสดีครับ